<laughs> ขับลงน้ำ
<laughs> ลงน้ำไปไม่ได้ทางนี้ดิ
เออเสร็จแล้วเราไปยูโทเปียกันเลยป่ะ
เออไปยูโทเปียเลย
นั่นไงนั่นไงเรือเรา ใช่ป่าวะ
ที่นี่ ไป เอาขึ้นเรือ
เอาขึ้นเรือได้อ้าว กูกลัวกลับกูขโมยแล้วตอนนี้เรือนี่เป็นของกูไอ้เรืออ้าว
น้ำนี่น้ำเติมน้ำมึงลืมเหรอ
ลืมไปมันย้ายที่แล้ว
9593
9593
1,800 เมตร
Welcome ทุกคน to Utopia ครับ
ไปหลังก่อน
โอ้
ฮะ
That's not a boat ไหน
หมายความว่า
มันจมน้ำไปแล้ว
อะไรจมน้ำ
<laughs> รถ
มา
เหี้ย
มีชีเป็นนี่ด้วยเหรอ
ไอ้ใครมันจะไปคิดว่า <laughs> มันจะมี achievement ดักว่ากูวะ
เอ้ยมันดักตรงไปยาวตรงยาวตรงยาวเลย
คืออะไรคือการที่เราจบเกมแบบว่าพวกกระจอกอะ
จบเกมโดยไม่ต้องมีอะไรมากมายมาเชเต้หนึ่งเล่ม ก็หอกหนึ่งอัน
เออ จบเกมโดยที่ไม่มีอะไรเลยจริงๆด้วย
ซูชิ อะไรอ่ะสีฟ้าคืออะไรปะการังเหรอ
ใช่ปะการัง
ซูชิใช้ปะการังด้วยเหรอ
ก็ใช้ดิปกตินี่ไม่เคยกินปะการังเออ
ไม่แพ้หรือเปล่ายังไม่รู้เลย
กระจอกอะแพ้ปะการังจอกยิบหาย
ไม่เหมือนมันหรอกอีแพ้เนื้องัว
เอ้ย
<laughs> เจ้าที่นี่
เออกูไม่เถียง
<laughs> ไอ้คนแพ้เนื้องัว
Biofuel Refinery เนี่ยกูอยากลองทำอ่ะแต่ <laughs> ไอ้เหี้ยเหล็ก metal ingot ไม่พออ่ะ
เราไม่ได้เผาอะเรามีแต่แร่ดิบอะกูอยากลองนี่มากกว่าไอ้เตาเผาแร่
ต้องของเล่อะ smelter ใช่ไหมขาดอะไรอ่ะ
ดินเหนียวกับไอ้
โอ้ยได้บีกว่ะใช่ไหมต้องใช้
chipboard
clay กับทรายอ่ะเราไม่ได้เก็บเลยป่ะ
ไม่ได้แตะเลยอะเราไม่ได้ว่าจะใช้อีกอะ
เออเราไม่ได้ใช้แล้วอ่ะ
แต่เรามีทรายดินเหนียวอยู่นี่ใช่ปะ
เฮ้ยเดี๋ยวมีนี่หว่า
มีอยู่อ๋อ
เฮ้ยได้หมดเลยนี่ได้เยอะด้วย
แล้วสรุป ไอเหรียญเราเก็บมา26เหรียญทำอะไรได้นะ
ไม่ได้ใช้อะไรเหรียญนี่เลยน่ะ
<laughs> 900 เมตร
ใช่เหรอ900แล้วเหรอ
เออ
ใช่เหรอเอาดีเนี่ย นี่ยูโทเปียอยู่ข้างหน้าเราแล้วเหรอ
ความหวังอยู่ข้างหน้าเราแล้ว
ความหวังของมนุษยชาติอยู่ข้างหน้าเราแล้วใช่ไหม
เอออยู่ข้างหน้าเราแล้วเว้ยเรากำลังกลับไปหาบ้านเกิดของเราที่ญี่ปุ่น
มึงไม่ใช่คนไทยเหรอ
<laughs> ตัวละครประเทศคนไทยเหรอ
ไม่รู้อะ
<laughs> นี่600เมตรไหนวะ
ทำไม
เฮ้ยไม่เห็น
ทำไมมัน
เฮ้ยนี่ไงข้างหน้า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 เจอแล้วเจอแล้วเฮ้ยมันตึกใหญ่ใหญ่เลยเว้ยใหญ่ใหญ่เลยอ่ะที่มันใหญ่บึ้มบึ้ม
ไหน เฮ้ยเกาะใหญ่อยู่นะเนี่ย เฮ้ยใหญ่มากเลยอ่ะ
บึ้มบึ้มคือรือ
เดี๋ยวนั่นมันคืออะไรอ่ะมันไปทำไมมันเป็นเหลี่ยมๆมันคือต้นไม้เหรอ
มันคือบ้านดิ มันคือตึก
ใช่เหรอบ้านนั้นขนาดนี้เลยฮะมันคือตึกอะไรเนี่ย
มันคือตึก เอ้ยมันคือตึกเว้ยนายมันคือเมืองจีน
เอ้ยมันคือตึกว่ะ
เมืองจีนเหรอ
จีน <laughs> จีนพวก
กุ้งขุยจ้องกุ้ง กิ้งเย่
ไอ้เหี้ย เมืองจีนว่ะกูจะรั่วเลย ทำไมต้องเป็นเมืองจีนวะ
มาดูหลั งคาดิ
เออกูรู้แล้วทำไมมันถึงต้องเป็นเมืองจีนนะ
กูไม่รู้มันคือเมืองแห่งวิทยาการของวันพีซเปล่าวะ
เฮ้ยเมืองโมย เมืองคนไม้อะ
เมืองคนหัวยาวกินน้ำแล้วไม่ขาดแคลนอาหารก็ไม่ขาดแคลนทุกอย่างแม่งปกติดีหมดทานก่อนถึงเกาะไหมเฮ้ยเริ่มแห้งแล้วเริ่มแห้งแล้ว ไหน
อะ
เหลือก้อนเดียวเหลือก้อนเดียว
อย่าเหลือก้อนเดียวเหลือก้อนเดียว
เอามันก้อนเดียวไม่แห้งอะ
ไอ้ก้อนนี้มันช้ากว่าคนอื่นไง
แม่งเอ้ยเฮ้ยมันคืออะไรอ่ะมันคือตึกจริงด้วยนาย
โอ้ยอย่าเรียกว่าตึกเลยไอ้นี่คืออะไรกล่องนมอันใหญ่ๆตรงเนี้ย โอ้ยเป็นอพาร์ตเมนต์เลยนี่หว่าโอ้โหเดี๋ยวนะ
โอ้ย ท่าเรือ
ใหญ่มาก
แห้งแล้วใช่ไหม
เหลือมึงก้อนเดียวเนี่ยไอ้เหี้ย
ยัง
แค่ก้อนเดียวเนี่ย
เมื่อไหร่จะแห้งถึงแล้วมีใครรับเราไหมมีคนอยู่ไหม
น่าจะมีป่ะถ้ามันเขียนว่ายูโทเปียความหวังสุดท้ายอ่ะ
แต่ยูโทเปียมันจมหมดแล้วเนี่ย
เออตาหยุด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 ดิ
ถึงเกาะแล้วยังไม่แห้งเลยนายดินเหนียวแม่ง
นี่อะไรอ่ะเอ้ยนี่มันให้ขุดเต็มเลยนี่ ขุดได้อะไรอ่ะ
เฮ้ย
อี
โอ้ยกัดกัดกัดเจ็บเจ็บเจ็บ ว่าไม่ได้ให้เราขุดว่ะ มันเพราะแมลงเลี้ยงแน่เลยเว้ย
แมลงกินเนื้อคน
ใช่มันเพราะแมลงเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวนี้อะไรอ่ะ
แมลงเลี้ยงคนเหรออะไรอ่ะ
ฮะ กด R เพื่อหมุน
โอ้ โอ้ตุ้มต่อท่อต่อท่อ
อ๋อ ต่อท่อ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 
ได้แย่งกูดินี่อันนี้โอเคอันนี้แล้วก็นี่ อันนี้ก็
ใช่เหรอมันไม่เห็นจะท่อติดกันเลย
นี่ไงเอ้ามันต่อไงวะ <laughs> เฮ้ยอะไร request เฮ้ยนาย ยานอวกาศ
ฮะ
ยานอวกาศนี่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 เฮ้ยนี่ไงแผนที่ map แบบนี้นี่แล้วมันให้พวกมาเยอะมากเลย
ไม่มีใครเลยเหรอจะบอกแล้วมันตายห่ากันหมดแล้วอ่ะ
ตัวแมลงกัดเหรอพวกมึงตายอนาถามาก
ใช่เหรอโดน ตายกันควายมากนะถ้ามันโดนแมลงตัวแค่นี้กัดตายอ่ะ
แต่มันกัดเจ็บอยู่นะ
ไอ้เหี้ยกำแพงเมืองไอ้เมืองจีนข้างบนนั่นคืออะไรอ่ะ
มึงมองไงเป็นกำแพงเมืองจีนวะ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวรู้ลองแร่มาใส่ดิ กูมีแบตเตอรี่อยู่
แล้ว
แล้วก็ใส่
เพราะเนี่ยแบตเตอรี่
โอ้
เพราะ
โอ้ สามก้อนถ้วนพอๆกับเตาเผาเลยนาย
เออแต่อันนี้น่าจะไวกว่าป่ะ
<laughs> มันดีกว่าต้องใช้ไม้ไง
เฮ้ยละลายแล้วเริ่มละลายแล้วดูข้างในเนี่ยนะ
เห็นมันเท่าเดิมอ่ะ
เห็นแล้วเออมีแอนิเมชันละลายอ่ะ
กูไม่เห็นมีละลายเลยเอ้ยมีจริงด้วยนี่หว่า ใช่เหรอ
เออเห็นไหม
กูว่ามึงน่าจะหลอนว่ะ
นี่ ไม่มึงลองก้มมึงลองก้มมึงลองดูดีๆดิ
กูเห็นเป็นก้อนอยู่เลย
ของมันของกูที่เห็นมันค่อยๆละลายเว้ย
กูไม่อ่ะ
มันค่อยๆเล็กลงอ่ะ ไปเน็ตไปไม่งั้นเราโดนไอ้ฉลามแดกเรือแน่
ว่ายทางนี้เหรอ
ไปไงอ่ะ มันมีทางเดินให้มึงอุ้ยโอ้โหเชฟดูข้างล่างดิ
พระเจ้าช่วย ไม่มอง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 
เหี้ยว่ามันมีบอสว่ะ
อิเล็กทรอนิกส์เคปอีกแล้ว
electric cable อีกแล้ว นี่อะไรอ่ะกล่องเบอเริ่มเลย
เฮ้ย ยังเกาะเป็นหมูป่าวะ เฮ้ยมันยังมาไฮยีน่ายังมาไฮยีน่า
ใช่เหรอ
ไฮยีน่าใหญ่ เอา
ฮีน่าฮีน่า
หอกเอ้ยไม้มาจะเตะกูหายไงไอ้ได้ไอ้นายไฮยีน่ามันดึงแล้วกล่องอะไรได้อ่ะ
โอ้ยเดินมาลากกูแล้วอ้าว
กูไม่มีหอกกูไม่มีอะไรเลยแล้วกล่องทำอะไรได้อ่ะ
แล้วให้เอากล่องมาทำอะไรอ่ะ
ปีนเหรอกล่องไว้ปีนปะมันมีอ๋อนี่ไงนี่ มีที่ให้ต่อขึ้นมันมีให้ขึ้นทางขึ้นให้ด้วยเอาของมาต่อนี่ไงกล่องอ่ะ
ไหน
ปึ๊บ
ไหนอ่ะ
แล้วก็ชุบ อีกกล่องหนึ่งมาใช้อีกกล่องหนึ่ง แล้วก็หาเพิ่มใส่เพิ่มวางเพิ่มที่พื้นเพิ่ม หยิบสิ อ้าว ได้แล้ว แล้วให้กูตอบไปไหนอะ
แล้วบนนี้มีอะไรวะ
ไม่มีอะไรเลยเสาเอ้ยเดี๋ยวนะ ในนี้ปะ ในนี้มีสายอีกเหรออ๋อนั่นไงเห็นแล้วเห็นแล้ว เอากล่องวางเพิ่มกล่องวางเพิ่ม กล่องมาดิไหนกล่องมาดิ ไม่พออีกกล่องหนึ่งต้องใช้เอาได้เลยดีกว่า
ได้ไงอ่ะ
โดดมุมโดดตามมุม โอ้ is this
โดดไม่ขึ้น
cable กูต่อสายเลยไม่รอแล้วต่อสายลอย
ต่อเลยต่อเลยต่อเลย
โอ้พระเจ้าไอ้นายเอากล่องวางนู่นดิ
ฮะ
หลังคานี่อีก
ไหน
นี่ หลังคานี่
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
กูถือสายไฟอยู่อะ ถ้าเกิดกูปล่อยก็ต้องขึ้นไปอีกใหม่อีกอะโอเค ปึ๊บ
บนนี้เหรอ
ไอ้ใส่อีกสายหนึ่งอีกสายหนึ่งไปทางนู้นทางนี้
เนี่ย electric wire
เดี๋ยวนะสลิงโหนได้ปะ ไม่ได้
ไม่ได้
แต่มันเหมือนโหนได้เลยอะ ต้องไปทางนี้นาย แล้วไปไงอะ ขึ้นไงอะทางเนี้ย
เฮ้ยนี่อะ zipline
อ้าว แล้วเราจะโหนไปต่อไงอะ แล้วเราจะโหนไปต่อไงวะ มันให้ถือมือเดียวอะ จะทำงานไส้ขี้ข้า
เหมือนกล่องจะหมดแล้ว
ตรงนู้นป่ะอีกฝั่งป่ะอีกฝั่ง เอ๊ะเดี๋ยวนะ ไอ้นาย เดี๋ยว
zipline อ๋อตรงนั้นมี zipline เหรอ
ทิศลายแล้วเราโหนไปทางนู้นแล้วก็มาใส่นี่ไง เอาจากนู้นมาใส่ตรงนี้ชึบ โหนี่เอาสายนี้ไปเชื่อมนู่น ตากูเดาถูก เพราะแน่นอนกูเดาถูกแน่นอน 100% โอ้ยยิ ปึ๊บโอเค ต่อแล้ว แล้วก็ อันนี้ไปต่อไหนอะ ต่อตรงนู้นเหรอ เอ้าเหี้ยตกใจหมดดุ้ง ต่อนี่ แล้วนี่ไปไหนอ๋อนี่เป็นเครื่องปั่นไฟโอเค ฮึบต่อแล้ว จ้าอย่ากัดกู
นั่นไงเราไป start engine เลยป่ะ
มาไปใจจินเลย
เอ้า
อ่ะ
อันนี้ปั่นแล้วนี่
นี่ ปั่นเหรอนี่ ไงอะ วัด คือไงวะ
ไปทางหลังไปทางหลังไปทางหลังไปดูไปดูน่าจะเป็นน้ำป่ะ
เอ้ยนี่ไงน้ำไหลนี่ไงน้ำไหลแล้ว
นี่เหรอ อ๋อเนี่ยดูแล้ว
นี่อะไรแล้วเนี่ย อันนี้ต่ออย่างนี้ ไม่น่าใช่เส้นนี้เส้นอื่นเส้นนี้ป่ะ เส้นนี้
ต้องให้มันไอ้มีน้ำสามเส้นนะเน็ต
ยังไงวะ ยังไงได้แล้ว ต้องท่อไหนก่อนกำลังทำอยู่เนี่ยต้องท่อไหนก่อนวะท่อนี้ไหมต้องท่อนี้ก่อน
ตรงนั้นได้ยัง ให้เนี่ยให้มันไม่
ท่อนี้แล้วก็โหนมานี่
ไม่ใช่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  เอาง่ายคือต้องให้รอบต้องให้ข้างนอกอะติดก่อนเน็ตเข้าใจปะข้างนอกเชื่อมก่อน
มันไม่เชื่อมมาดิปัญหามันไม่เชื่อมมาดิ
เดี๋ยวกูดูให้เดี๋ยวกูดูให้
ต้องอันนี้
3,000 years later.
แล้วก็นี้เหรอ อ้าว
ใช่ไหมได้เรียบร้อย
ได้แล้ว <laughs> ม่วงม่วงนั่นเลย
ครับไอ้เหี้ยต้องมั่วไอ้ห่า
ไอ้เหี้ยงงเลยจะได้ยังไงวะ
ตรงนี้เหรอ
ข้างในมีอะไรอ่ะ เอาปีนขึ้นไปเหรอ
ออก ซิได
ดำน้ำเหรอ
ไม่คาร์บอนไดออกไซด์
ถังออกซิเจน
มันเป็นถังคาร์บอนไดออกไซด์ไม่ใช่เหรอ
มันคือถังออกซิเจนถัง
เออคาร์บอนไดออกไซด์ไงระเบิดเอาไว้
นี่ปะ นี่ปะในห้องนี้ห้องนี้ไหม
ยัง เออมันมีที่ให้เราขึ้นไปยิง harpoon ป่ะถ้าจะไม่ผิดอ่ะ
นี่ปะนี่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  นี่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  นี่บนนี้บนนี้บนนี้ไหนลองดูข้างบนก่อนดิเผื่อจะมี
แต่กูขึ้นมาแล้วอ่ะ
เฮ้ย คาร์บอน harpoon harpoon จะเป็นยังไงอะ harpoon
ลูกดอกไง
ลูกดอก ต้องไปเดินหา
ลูกดอกอันใหญ่ๆอะทำไมเราหา
อีกอะ
harpoon ไม่เจออ่ะ เฮ้ยเนี่ยข้างล่างมีรูกูว่าแม่งกูว่าใช่ว่ะ
มันต้องว่ายน้ำว่ะ
เนี่ยตรงนี้มีรูเนี่ย
อ๋อไม่รูปลอมรูเก๊
เอาลูกเก๊ลูกเชี่ย
มันมืด มันมืดไอ้เหี้ย
นี่ไงไอ้เน็ตมึงเห็นว่ามันมีกลมๆอ่ะมันมีกลมๆบอกอ่ะจุดกลมๆแดงๆอ่ะ
อันนั้นเหรอ
มึงกด map เออมึงกด map ดิมึงกด map มึงกดดูสมุดเห็นป่ะ
ใกล้ๆอันตรงนี้อันหนึ่ง
อันนี้เหรอ
แถวนี้อ่ะ หนีมาแรง
ไม่ใช่
แถวนี้แหละแถวเนี้ย
ตรงนั้น
นี่ไง
ใช่ แล้วก็มีตรงไหนวะปั๊มเออนี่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  ข้างหน้ากู อันนี้ water tank นู่นเลยเหรอสุด map เลยป่ะเนี่ย ตรงสะพานตรงนี้ป่ะ
นี่ตรงนี้ water tank
ใช่ไหมมันบอก
เรื่องนี้ water tank อยู่นี่
อันนี้อะไรอันนี้ water pump ไม่ใช่เหรออันนี้ water tank เดี๋ยว water tank อยู่นี่
ข้างบนข้างบนมาอยู่ข้างบน
สะพานนั่นคือ
นี่บนนี่ที่ปลูกสวนนี่
บนนู้นป่ะ
เนี่ยบนนี่บนปลูกสวนนี่ สวนลอยแรงอ่ะ
นี่หรือเปล่า
อ้าว
ใช่
แล้วไงต่อละแต่ครบ3อันแล้วอะ part decode size ใช้ยังไงอะ
อ๋ออ๋อเดโต้โค้ดรู้แล้วรู้แล้วห้องไหนห้องไหน
อ๋อนั่นไง ใช่ไหม
ห้องล็อกห้องล็อกห้องล็อกกูจำได้ละนี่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 
นี่ไงนี่
มึงอยู่ไหนอะ
นี่ใช่ป่ะเนี่ยอ๋อใส่แล้วมันใส่ให้เลย
มึงอยู่ไหนอะไหนมึงอยู่ไหนอะ
กูเปิดแล้ว
มึงอยู่ไหน
อยู่ที่เรือ กูเปิดแล้ว
มึงอยู่ที่เรือ
นี่อ่ะขวามือมึงนี่
ไอห้องจรวดเนี่ยที่บอกอะ
เนี่ยเปิดแล้วเนี่ย
บูปินที่อะไรอะ เนี่ยฮาปูน
กูเป็นไรอะกระเป๋า
ปินอะไรอะบูปิน
กระเป๋า
big backpack กระเป๋าอันใหญ่
เพิ่งมาให้กระเป๋าตอนนี้พวกกูไม่ได้คากระเป๋าด้วยซ้ำ
นี่ไงเน็ต
พวกกู ไป
เออ เดี๋ยวบอกนะเอา harpoon ไปยิงบอสอะ
ไม่มันเปิดหน้าต่างเปิดทาง
แล้วทำไมต้องเปิดทางนั้นน่ะ
โอ้
ฮะอ๋อ ฮุกไอ้ zipline ป่ะ
โห
ทำไมกูโหนไม่ได้อะ
กูโหนอยู่ไง ปึ๊บหัวมา
มาแล้วมาแล้ว
กุญแจยังไง เดินใจแล้วแค่นี้
แค่นี้เหรอ เนี่ยกล่อง
แค่นี้เลย
ไปได้ป่ะรีบไปได้ป่ะ
ไม่ได้ ลิฟต์พัง ไขประตูใครสอนมึงล็อกก่อนแบบนี้วะเนี่ย โอ้
เฮ้ยเอ้ยเฮ้ยลิฟต์
โอ้ลิฟต์ใช้ได้
มีเพลงด้วย
เฮ้ย
เฮ้ยทำไมลงข้างล่างได้
มันกดอันไหนก็ได้มั้งกูว่า
เฮ้ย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 
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยวู้
เฮ้ยโอ้ เฮ้ย
เชี่ยโคตรดีอ่ะ
โอ้
มีอะไรอ่ะ
คืออะไรอ่ะไปตกปลาเหรอ ตะขาจับปลาเฮ้ยกุญแจ
นี่อะไรอ่ะ
request ต้องการค้อน มีทำไมอันนี้มีทำไมอ่ะ
นี่ระวังกับดักนะนี่ระวังกับดักนะ
กับดักอะไรมันยาวมากเลย มีทำไมวะเฮ้ยมันไหลโอเค
เฮ้ย โอ้
ขึ้นใหม่คือทางขวาขวาขวานั่นน่ะเออ
ชิบหายแล้ว ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งมีกับดักด้วยไอ้เหี้ยกับดักโคตรปัญญาอ่อน
แต่มันใช้ได้ผลกับมึงนะ เฮ้ยเฮ้ยมันคืออะไรกลไกอะไรวะเนี่ย ไอ้นายกลไกอย่างกับทูดาประทาท่า
เออกลไกอะไรอ่ะ
กลไกทูดาประทาท่า ยายกูวิ่งใหม่กูวิ่งใหม่
Cogwheel
กูวิ่งใหม่เลยเหรอ
request cogwheel อ๋อ ไอสัตว์เอ้ยไอ้กูโอ้โหกูหิวข้าว
ไม่เชื่ออะไร
ไอ้นี่กูจะตายแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
มึงไม่มีอาหารเหรอ
เออ
แม่งเลย
กูไม่มีเอาง่ายคือกูไม่มีทั้งอาหารทั้งน้ำอะตอนเนี้ย
request cogwheel ใส่อันนี้
เอาเนี่ย cogwheel เจอละ
อ้าว กูลงมาแล้วใช่ไหมเลย มึงอยู่ไหนอะ มันไม่ขึ้นตามเว้ย
ทำไมไม่ขึ้นตามวะ
นี่ไงได้แล้ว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  กูวางแล้วกูวางแล้วกูวางแล้วเรียบร้อยแล้วได้แล้วได้แล้วได้
แล้ว
แล้วไงต่ออ่ะ เอานี่ไงให้มันถึงตรงนี้ให้มันน้ำหนักถ่วงน้ำหนักมานี่ถ่วงน้ำหนักมานี่ข้างบนนี้ให้มันอยู่ตรงนี้ให้ลงตรงนี้ให้ได้
ฮะ
ให้มันลงมาให้ลงมา
มันต้องเอามันต้องเลขอะไรอ่ะตรงนั้นอ่ะ
เลขสองป่ะเลขสองไหม ขึ้นไปข้างบนดิบันไดขึ้นปีนบันไดไปดิ เอาออกเอาของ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 เลขสามออก
เลขสามออก
เลยเลขหนึ่งมาเลขหนึ่ง
เลขสองนะ
เลขหนึ่งเลขเลย
อ๋อปึ๊บ
โอเค ชุบ ลงมาดิ
แค่นี้เหรอ
แค่นั้นแหละลงมาเลย เพื่อต้องใช้อีกกูเลยจิบมาด้วย
ฮะ นี่ไหนอ่ะ
กูเดินมาดิเดินขึ้นมาดิ มันกำลังทำเวิร์กตัวใจกูอยู่เนี่ย
กำลังขึ้นไป โอ้ยกูจะหิวตายแล้วไอ้เหี้ย
ขึ้น ขึ้นโอ้โหกูเกลียดบันได นี่ไงได้แล้วชุบ หยิบสิ
ชั้นนี้เหรอ
ชั้นนี้ไง มันอยู่ไหนว่า
ไหน
นี่ไงเราเอามานี่ไงเราถือมานี่เล่นมินิเกมอันนี้โอเคกูเข้าใจมินิเกมนี้แหละ
ข้างล่างหรือเปล่า
ห่วย
กับดักดักโคตรปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยแล้วกูแม่งก็ปัญญาอ่อนติดทุกรอบอ่ะ
แล้วก็ไหลไปนู่นโอเค แล้วก็โดดไปนู่นโดดข้ามไปนู่นเลย
เอาแล้วทำไมกูกูผ่านไอ้เหี้ยพอด่ากูผ่าน
<laughs> ผ่านเลยเว้ยเฮ้ยกูไม่ผ่าน
เหี้ยปริศนาปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยแล้วแม่งไม่มีอาหารแล้วกูจะหิวอีกแล้วเนี่ยกูจะโดดไม่ไปอีกแล้ว
อาหารกูหมดแล้วด้วยโอเคกูได้มาแล้วกูหยิบมาแล้ว
อ่ะเดี๋ยวนะ
กูขึ้นอ๋อนี่ไงฟันเฟืองลิฟต์ ใส่แล้วเรียบร้อยแล้ว
แล้วไงอ่ะ
กูขึ้นลิฟต์แล้วกันนะ ไปโลดให้ตากล้องเห็นคนเดียว
กูไม่เห็นเหี้ยอะไรทั้งนั้นอ่ะโอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
มึงกลับไปกินอาหารดิ โอ้โห
เหี้ยอะไรมีอีกที่เหรอ
ปริศนาไฟฟ้าแลบอีกแล้วเหรอเฮ้ยไม่อ๋อเปิดแล้วนายกลับมาให้เดิมเลยที่แรกแกเปิดมาเปิดทางนี้
กลับมาที่เดิมคืออะไร
เนี่ยข้างบนเนี่ย มันเปิด ห้อง เปิดห้องมาเอากล่อง
ไหนห้องไหนห้องนะ
เปิดห้องมาเอากล่องเฉยๆ
โอ้ยกูหิวไอ้สัตว์เอ้ย
ไม่มีอาหาร อ้อแม่ง ไม่บอกกูชาติหน้าเลยว่าเจ็บเป็ด เจออะไร
You had your chance to leave, but you just won't listen! So fine, have it your way! Welcome to Utopia!
กีฬาซูโทเปีย แล้ว ยังไงให้กูขึ้นไปหามึงโอเค
Enjoy the
เฮ้ยไอ้เชี่ยทหารเชี่ย
เตรียมอาหาร ทำไมอ่ะ
มันปาระเบิดใส่กู
ให้ฆ่าเหรอ
มันจะฆ่าเรานี่แหละมันปาระเบิดไฟใส่อ่ะ เราต้องขึ้นไปหามัน
ได้ ยินเสียงแล้วเน็ตเดี๋ยว กูเตรียมทรัพยากรไปช่วยมึง
ทหารแม่งโคตรเพี้ยนนะแม่งปาระเบิดไฟฆ่าผู้คนที่กำลังมาหา แม่งปาระเบิดไฟไม่หยุดเลยเว้ย มึงมีเยอะจังไงไม่ไปสู้กับฉลามวะให้ช่วยพวกกูหน่อย
Tactical retreat! Regroup!
ไปไหนมึงไปไหน
Regroup! Infantry!
โอ้บุปิน
Ready yourselves for charge!
ฮะ บุปินอะไรอ่ะ ได้กุญแจแล้ว
กูว่าทุกคนแม่งตายเพราะไอ้เฮียนี่เลย
ว่ามันเลี้ยงไฮยีน่าไว้เต็มเลยเว้ย
ใช่เหรอ
เออมันเลี้ยงไฮยีน่าเป็นฝูงเลยต้องมาฆ่ามันวะ อันนี้กลัวนี่คือบอสแล้วเว้ย
มึงรอก่อนมึงรอมึงรอก่อนมึงรอก่อนเดี๋ยวกูไป ได้เวลาไปฆ่าไอ้โจรแล้ว
มันเป็นโจรทหารก็ไม่รู้อะ <laughs> มันเหมือนใส่ชุดลูกเสือมากกว่าวะ
ได้เวลาไปฆ่าไอ้ทหารปลอมนี่เฮียอะไรเนี่ย
เดี๋ยว กูบอกแล้วไงไฮยีน่าเต็มเลย มันเปิดจากอีกฝั่งหนึ่งบังคับให้ลงไปสู้ บอกแล้วว่าไฮยีน่ามันเต็มเลย
Stupid are you?
เฮ้ยมันจับคนไม่เต็มเลย เอาไม่ใช่คนนี่มันสัตว์นี่หว่า
Me! I made this
ไอ้นาย
My investment!
โอ้ยอย่าดึงกูอย่ากัดกู
ไอ้เน็ตตีได้ตีได้ตอนมันฆ่ามันตีได้
ผม โอเคโอเคโอเค โอเคโอเคตายตาย
Now my army
ตายหมด
finish the job.
เราต้องหารีบต่อกล่องรีบต่อกล่องระหว่างที่มันพูดโม้เนี่ย ก่อนจะเรียกสัตว์เพิ่มแล้วทำไมเกมไม่มีเสียงเพลงเลยวะมันต้องมีดิโอ้ที่ผ่านมากูเล่นมาตลอดไม่ได้เปิดเสียงเพลงแล้วเนี่ยแต่ว่าเพื่อนได้นาย เล่นมาตลอดไม่ได้เปิดเสียงเพลงก็ว่ามาเกมมันเงียบจังเลยอ้าวอ้าวอ้าว อ้าว โอ้ย โอ้ย เล่นมาตั้งนานไม่มีเสียงเพลงกูยังซิก อุ้ยมันมาเรื่อยต้องรีบไหนรีบต่อกล่องรีบต่อกล่อง
ต่อกล่องมันลากลงได้เน็ตต่อกล่องมันก็ลากลงเฮีย
ไม่ต่อกล่องขึ้นไปข้างบน เราต้องขึ้นไปหามัน เนี่ยต่อของขึ้นไป แล้วรีบเคลียร์ทีละ wave เคลียร์ทีละ wave อะ โอ้ยไฮยีน่ามันไปจับมาจากไหนวะเนี่ยไฮยีน่าเนี่ย
หลัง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 
กูจะต่อกล่องกูจะไปต่อกล่อง กูจะตายด้วย โอ้ยระเบิดเยอะจังโว้ยโอ้ยระเบิดมึงเอามาแบ่งกูมั่งดิตอนกูไปสู้กับไอ้เหี้ยฉลามปอน ขึ้นมา มันวิ่งมาดูแล้ว อาหารเต็มข้างล่างเลยตอนนี้นอนนั่นน่ะนอนอยู่ข้างล่างนะอาหารเต็มเลย
ลูกดอกกูทั้งนั้นอ่ะ
<laughs>
ไอ้เชี่ยกูเตรียมมาตั้งเยอะเหลือ22ดอกไอ้สัตว์
มันหนูมันมาเยอะมาก
กูเตรียมมาห้า เตรียม 50ดอกเหลือ 21ดอกฮะ
เดี๋ยว มันจะระเบิดไหมอะ ถ้าเดินไปอะสภาพดูมันจะระเบิดเลย
กลัวไหม
โอเค
ข้างหน้ามันมีไฮยีน่าตัวใหญ่ไอ้เน็ต
เอ้ย อะไรอะอะไรเขียวอะ
อะไรอ่ะ มึงว่าใช่ไฮยีน่าไหม
ใช่มันคือไฮยีน่าไกลพันธุ์
เชียร์แล้ว
เหี้ยละบอส
เชียร์แล้วพวกกูต้อง PVP อ่ะเนี่ย
เอ้ยแต่เลือดเราไม่พอ
ใช่เหรอ
เลือดกูครึ่งหลอด
เลือดกูมีเกินครึ่งอยู่
อาหารแบ่งกูด้วยอาหารแบ่งกูหน่อยเอาพร้อมยัง
ไป let's go
ไฮยีน่าไกลพันธุ์
นี่อะไรอ่ะ
Is a true warrior, a survivor.
เอาไปยิงมันเหี้ยอะไร
This is a true warrior ยิงก่อนเลยพูดมาก
Remain. You forward scouts were the same. You build
มึงถือพวกทำเหี้ยอะไรครับพวกตีหัวมันเหรอ
You keep going.
มันบอกว่าเออเหี้ยนักล่าของมันโคตรโหดโคตรอันตราย
Alpha, in position.
In position
เอ้ยอัลฟาประจำตำแหน่งสังหาร
Alpha in position โดดโง่จังอะโดดโง่ อุ้ยมันเป็นกรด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  อะไรที่ยิ่งแนวตียิ่งกดยิ่งไหลอุ้ย
ดีมากไอ้อัลฟาเฮ้ย
เอา เฮ้ยยิงไม่เข้าตีไม่เข้าตีไม่เข้า โอ้ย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 เจ็บเจ็บเจ็บโอ้โหเจ็บเลยโอ้เจ็บเลย อ๋อรอให้กรดหมดก่อนเว้ยรอให้กรดหมดก่อน เอาให้มันหยุดเรืองแสงก่อนโอเคอย่าเพิ่งยุ่งมันอย่าเพิ่งยุ่งมันไปมัน
His hide is thick and his will is iron.
อะไรอ่ะเฮ้ย
เฮ้ยเหี้ยโกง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 
เฮ้ยไปหินกรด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  เฮ้ยหลบ โอเคโอเคตีได้ตีได้ โอ้มันกัดแรงมากอ่ะ โอ้มันเล็งกูอยู่อ่ะ อุ้ยอุ้ยตัวหลบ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 ได้ไงวะโอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ยอย่าเพิ่งหยุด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 
Never
ยี่มาเต้กูจะพังแล้วเนี่ยกูไม่นึกว่าจะสู้บอสอย่างนี้ อุ้ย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  อุ้ยเฮ้ยนาย มันเล็งมึงอ่ะ
จะตายจะตายจะตายเหี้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 ย
โอเคเล็งกูแล้วเล็งกูแล้วเล็งกูแล้ว มันจะถึงขนาดไหนวะเนี่ย โอเคปล่อยปล่อย เฮ้ยแล้วกดที่พื้นมันหายช้า ทำไรอ่ะ มันพุ่งมันพุ่งหลบหลบหลบ
โอ้โห
เฮ้ยหลบหลบพ้นโอเคหลบพ้นกูจะตาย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  โอเคหยุดโอเค ทำอะไร โยนหินเหรอ หิน
หินเหี้ยแล้ว
เฮ้ยโอเคหลบไอ้หลบง่ายหลบง่าย
เฮ้ยจะตายนิดเดียว ตายเลยเหี้ยเอ้ย
ไอ้นายชิบหายเร็ว แล้วเหลือแค่กู
เฮ้ย กดเกิดเอาเชี่ยกดเกิดของหายหมดเลย
เฮ้ยแล้วมึงเกิดแล้วมึงจะมาได้ไหมมาไม่ได้ดิมาได้ปะ อุ้ยหลบมันโดดใส่
เชี่ยไม่มีอาวุธเลย
กูหลบมึงข่าวได้ไหมมีเหล็กอะไรเหลือไหม กูจะตาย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 
เอ้า โอ้ไอ้เหี้ยปลาฉลามหัวคุยแม่งกัดอีกแล้ว โอเน็ตข่าวร้ายว่ะ
อะไรวะ
ไอสัตว์เราไม่มีอะไรที่เผาแล้ว
ชิบหายแล้วเอาอะไรเฮ้ยกู
เอ้ยมี
ยังยื้ออยู่
รอด
กูยังพยายามยื้ออยู่
เอ้กูไปแล้วกูมาพร้อมกูไปพร้อมกับมาเชเต้แล้วกัน
มันจะโดดง่ามกูกูโดดหลบ
ไอ้เหี้ยไอ้พลาสติกเน็ตเหี้ยแล้ว
ไง เฮ้ยมันตายแล้ว มันตายแล้วมันตายแล้ว
ไม่ใช่เหรอ
เออกูชนะแล้วชนะแล้ว
เฉยกูกำลังไปงั้นกูกำลังไปเลย
เย้ยอุ้ยเกือบ ไหนวะมึง
มึงอยู่ชั้นไหนอะ
นี่กูอยู่ที่สู้บอลแล้วเนี่ย
ใช่อะกูขึ้นลิฟต์ไปแล้ว
เอ้าไอ้ยี่นี่ไม่รอเลยสัตว์
อ๋อนี่ไงเนี่ยขึ้นลิฟต์มาชั้นบนมันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบนอ้าว
เอ้า แล้วกูก็ไม่เห็นแล้วมึงไปก่อนนะ
ก็กูอยู่นี่ไงก็กูอยู่บนตึกแล้วเนี่ย
Listen to me, damn it!
นี่ไงกูอยู่ข้างหลังมึงเนี่ย
แล้ว มึงขึ้นลิฟต์มาจากไหนอ่ะ
ฮะก็ขึ้นลิฟต์ไปจากข้างล่างนั่นแหละ
Damn it!
มึงเห็นมันไหมเนี่ย
มาต้องการแหละ
เวลาหมดไอ้สัสนี่
หมดแล้วโว้ยตอนนี้นะ
เฮ้ยทำไมวะ
โอเคมา รอบนี้เราไปคนเดียวต่อ โอ้เพื่อนมันหมดเวลาแล้วมาเล่นร้านเกมเพราะนั้นเราก็ลุยคนเดียวต่อแล้วกันนะ มันค้างคาวอะ ลุยคนเดียวนี่แหละ เพิ่งรู้ว่ามันเปิดเพลงมันมีเพลง ปิดตอนไหนก็ไม่รู้เรื่องเลย ฮัลโหล เปิดประตู โอ้ โอ้คาซีน พวกเขา survival อะไรอ่ะ nothing โอ้ เขา เราช่วยพวกเขาออกมา แล้วก็ถูกจับ now ตอนนี้ยูโทเปียถูกปลดปล่อยอีกครั้ง ก็ขอบคุณอะไร เราได้ทำการเปลี่ยนแปลงและรื้อฟื้นทุกอย่างช้าๆ วันละครั้งวันละนิดละหน่อย Step on the human โอ้ ฟื้นฟูยูโทเปีย โอ้ โอ้ เราช่วยโลกไว้ เฮ้ยแตงโม อันนี้คือบ้านเลยเหรอ จบแล้วจริงด้วย โอเค ถ้างั้นก็กดจบคลิปที่นี้แล้วกันนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ชวนเพื่อนๆมาดูกันด้วย ว้าว เราเดินทางมาจบเกมนี้แล้ว เกมชีวิตรอดเราเล่นจบแล้ว ฉากจบที่แสนสงบสุข ทุกคนรอดจากทหารที่มันเป็นอะไรไม่รู้มาจับทุกคนมาขังไว้ โอเคไปละบ๊ายบายวิ